ขอบคุณพระเจ้าเรื่อง การทำมาหากินในโลกนี้เนาะก็ขอบคุณพระเจ้ากับน้องอะไรนะคะ ที่ให้ผ้าไป
พง
อ่า แล้วก็น้องไก่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ก็ได้ยับยั้งเอาไว้ให้เราได้ขาย ก็ขอบคุณพระเจ้าไปขายผ้าก็ไปด้วยความเชื่อ ก็ไปจัดร้านพอดีวันจันทร์นะพี่พาก็ไม่ได้ไปขายก็ตั้งร้านพี่พาเลยพอดีมีที่แขวนผ้าด้วย ก็ตอนแรกก็ก็อธิษฐานนั่นแหละก็ ค่าที่ก็คือหนึ่งร้อยมีตังค์กระเป๋าหกสิบบาท แต่ก็ไม่เป็นไรก็พูดด้วยความเชื่อพระเจ้าจะจะมีให้เราได้ได้จ่ายเขาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ขายไปสักพักหนึ่งเขาก็มาเก็บค่าที่ เจ้าของร้านก็เมาเดินเซไปเซมาหอบหอบเขา หอบถุงข้าวสารมาด้วยประมาณครึ่งถัง แล้วก็บอกว่า ป้าวันนี้หนูเก็บค่าที่ป้าร้อยนึงแต่ข้าวสารให้ป้าป้าเอาไหมคะ น้อง เราก็บอกว่าก็แล้วแต่น้องที่จะให้ ก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ให้ได้ขายผ้าได้ แล้วก็ได้ให้ข้าวสาร แล้วร้านเนื้อป้าบอกว่าเนี่ยอยู่มาตั้งหลายปีไม่เคยได้ข้าวสารเลยป้าก็อยากได้มั่ง เราเราก็เลยขอบคุณพระเจ้าว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้คาดหวังอะไรว่าเราจะได้ข้าวสารเราไปขายผ้าเราก็ได้ต้องได้ตังค์แต่ว่า พระเจ้าก็ให้ข้าวสารกลับบ้าน โมเสสก็แม่ซื้อมาไหมข้าวสารยังมีอยู่โอ้หนูดีใจจังเลยข้าวสารเต็มถังเขาก็เทข้าวสารใส่ ก็หนุนใจพี่น้องว่าเวลาเรามีปัญหา ทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วมนุษย์อะทุกวันเช้ามาอาจารย์โจเคยแบ่งปันว่าเปิดประตูก็เจอแล้วปัญหาแต่ว่า เราไม่ท้อนะ ในในสุภาษิตบทที่อะไรเราจำไม่ได้สุภาษิตบอกว่า ถ้าเจ้าอ่าถ้าเจ้าอ่าอะไรนะ คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ ไม่อ่อนแอในความชั่วร้ายอ่ะ เราไม่ท้อใจในในวันชั่วร้ายอ่ะ เราก็จะแบบ เหมือนมีกำลังที่ได้จะได้รับการ ปลดปล่อยจากพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ได้ ดูแลเราเนาะก็หนุนใจพี่น้องว่าอย่าให้เราเป็นเหมือนอิสราเอลที่โมเสสพาออกจากอียิปต์แล้วก็บ่น บ่นไปแล้วเราก็ไม่พบพระสัญญาของพระเจ้าไม่ถึงพระสัญญาของพระเจ้าสักทีเพราะว่าการบ่นของเราเนี่ย มันก็หนุนใจให้การบ่นเป็นการอธิษฐาน แล้วก็ให้ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน อาเมน